ไปไหนพี่หลวง เด้พอแล้วหลวง อะไรกลางหัวตัวนี้นู่นเห็นไหมรังเติบนี่เห็นไหมรังเติบ รูตุงตาดู นี่รังเติบนู่นข้างบนก็ยังอู้จังอู้บัด
ปั้นไหม
โอ้ฝีมือแล้วล่วงนะท่านนะ
ไปหมดก็มีตายห้องเลยไป เด่นเฮ้ย ไหนเด่น
ล่วงครับนี่ได้แล้ว
ไอ้ตั้มเป็ดได้หรือไม่เร็วตา อีกำเลยล่ะ บ้านเราไอ้นี่ตั้มเป็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ป้าน เอา นี่น้องเด่นตาไอ้นุกกันไหมไอ้ได้ตาต้มน้ำตู้ต้มน้ำไหม
มันกับมกเซ็ตตาต้มน้ำเรียบร้อย ไม่ตากะ ทราบไปหรอ ทราบ
มันต้องตู้ต้มน้ำครับไอ้เป็ดนั่นเป็ดมันต้องตู้ต้มน้ำตาไม่ตู้มันทราบไอ้นี่เป็ดที่ล่วงเอ้ เป็ดนี่ต้องตู้ต้มน้ำแต่ว่าถ้าเป็ด เอ้ถ้าว่าเป็ดนู่นตู้ต้มน้ำกับเนื้อนี่มันได้โดดกู้เว้ย
มันเป็ดนี่ถ้าไม่ตู้ต้มน้ำมันทราบกับไปล่วงแต่ถ้าเป็ดนวลตู้ต้มน้ำเราวิ่ง ครับผม นี่ไอ้ลาไปตรงนี้อันนี้ชุดไม่ลาเลย นี่อะไรก็
โอ้ไอ้นี่กอง ก็เหยียกไอ้นู้นอันนี้สีทองบารันดองแดนใต้
ฮันนี่นี่แปลว่า
จิ้มแล่น้องเด่น
ฮันนี่นี่น้ำผึ้ง
พอจิ้มปั๊บแล้วเสียงดีอย่างแรงเลยล่วงบอก
เสียงดีเหรอจริงไหม เปิดก้อยมาพี่ลองเปิดก้อยมา
เปิดเลย
ใหญ่มากนะครับเปิดก้อยกับเปิดก้อยเปิดก้อย
เปิดก้อยน้ำจิ้มล่างล่วงตำเป็ดล่าง ล่วงตำเป็ดล่าง วินไหมวินไหม
วินไปล่วง ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ โอ้เชียงดีไปลุง
โอ้โห
โอ้นี่ผมร้อนพุ่งเลยแต่ว่า <laughs> ตกวางร้อนพุ่งเลย ไอ เอาตาลุงเดี๋ยวผมไปเตรียม เชื้อเพลิงก่อน
เอา
ครับ
ไปก่อไว้ปลังดิ
ได้เดี๋ยวก่อไว้ก่อน ซึ่งกาอันนี้ไอ้พี่ลุง จักเกือกเอาตา
กันไหนนะ
เอาบ้านครับบ้าน
เปิดก้อยตา
เปิดก้อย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  นี่ร้อนพุ่งวัวปลาบัวปลาไปแล้ว ไม่ได้กินได้ที่เนี่ยรอกินเป็ดเนี่ย
กล้องดี
ท้องว่าง โอเคครับผม สวัสดีพี่น้องนะ
กับผมกับผมกับ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะ
กับผม กับผม
ครับสวัสดีสวัสดีพี่น้อง
กับผม
ขอตัวก่อนพี่น้องนะ
จ้าจ้า
ไปแล้ว
ไปก่อไฟพลังไปดิแรงมาก พอได้ไปจ้องตีแรงมาก ขึ้นไกวได้เลยครับผมขึ้นไกวขึ้นไกว เน่น เน่นเออ เอ้ล้างตาได้หรือไม่เร็วแต่นี่ต้านนี่เม็ดหลานี่ มาเลยมาเลยมาเลยแก็บแก็บ ต้านนั้นแหละแล้ว แก็บแก็บ ไอ้ไรสัตว์มาเมนแบบนั้น ใส่น้ำครับ ทีนี้ก็ใส่เครื่องเคียงลงเลยครับ หัวหอมไกลใบกรูดกีมินหัวเทียมนะครับใส่ลงไปเลยครับ ซึ่งการนี้กล่าวให้ปรุงจักเตียใจลวก น้ำปรุงแล้วครับ ใส่เป็ดลงไปเลยครับ ไม่ต้องไป กวนไรมันนะครับ กดให้พอจม น้ำเหลือมจอกแล้วครับ น้ำเหลือมจอกแล้วเติมน้ำไปสักรอบครับ ตากับนกไปในตัวครับมันได้เปื่อยดีครับ เริ่มปรุงแล้วครับ ทีนี้ใส่ ตัวเด็ดครับไข่มดแดงครับ เพิ่งไปตุงมาเด็กเดียวใจนี่ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลวงเดี๋ยวเดี๋ยว พี่หลวงใส่หมดแดงแล้วมันไม่ครบเป็ดย้ำมาพี่หลวง
ก็เป็ดไม้นี่เป็ดนี่น้องเด่นไม่ใช่เป็ดนู่
ฮะ อ๋อ
แต่เป็ดนู่กันได้เล่นโดดกู้เลยน้องเด่นไอ้จัดไอ้ยะ
โอ้ครับผมเอาพี่หลวงเอา
ไอ้ลงตกใจไหมแต่นี่เป็ดนี่น้องเด่นแต่เป็ดนู่ก็มัน วีดเลย จัดไอ้นี่แหละแต่ว่าจดมาจดนี่ยังกบอยู่เลยในนี่ นี่หมดแดงเลยนี่ ยังเป็นอยู่เลย น้ำปรุงแล้วก็ใส่เครื่องปรุงกับเกลือ เครื่องจอนโตครับ เครื่องจอนโตพูนพูน เป็นเพื่อแล้วนะเครื่องจอนเตอพูนพูนนะ แรงไงมีคำตาม ทีนี้ตามด้วยแป้งว่านกับผมเครื่องจอนโต
อ๋อเดี๋ยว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 พี่หลวงเอาเร็วเอา
ไม่ใช่เป็นเพื่อแล้วดิ
ฮะ เลยตอนนี้มันไอ้แปลงว่านแล้วผมวัวไม่ลานเม็ดเหรอ
ไอ้หัวลานนั่นแหละหัวลานนั่นกำมาปั้นได้น้องเด่นนะ ไอ้หัวลานน่ะเกี่ยวได้แป้งว่าน
อ่า ย้ำเลยได้วันนี้ไม่ตามผมก่อนผมไม่ใจกินนี่แปลงว่าน
เอ้มา มาแปลงว่านนี่ปั่นเพื่อนน้องเด่นเข้าใจว่าหัวลานมันนั่นน่ะ
มันผมก็จะวัวลานมือผมมันวัวลานนี่เม็ดเลยนี่
ไม่ เอ้ล่วงอีบอกง่ายเด่น
อ่า
ไอ้แปลงว่านเนี่ย ไอ้แปลงว่านว่าก็เรียกภาษากลางไงป้งจูรสนั่น
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวได้กับบัวลานิดเดียว
อ่าแสดงผมใจน้อยตะกี้กัน
บัว อันถ้ารบปนั้นกำมาปั้นไม้เด่น
เออไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่พี่หลวง
ไม้คนหัวลานใจมวกมั่งเลยมั่งพอไปมวกกันบางทีแต่ว่ามวกเหมือนมวกเปียวแบบนี้ไม่เปลือแต่ถ้ามวกที่ว่าไม่มีระบายลมมาได้แบบนี้มันอับพอมันอับปั๊บ
อ่า
มันทำให้ความแข็งแรงก
สิว้
องเซลล์มันไม่มี
อ่า อ่า
ไม่มีมันก็ทำมันก็เป็นใจนะหัวลานแต่ว่า
อ่ามันไม่ได้รับวิตามินได้มันพี่หลวงนะ
มัน ไอ้นี่คนนั่นนี่ล่วงไอ้เด่น
ครับ
ไอ้คนนั้นตอนนี้คนแต่เข้าใจว่าพอใจแปลงว่านแล้วไม่กินแล้วทำไมหัวลานเนี่ยผมบอกง่ายไปตึกน้าไม่เลยแต่ไปตึกน้าไม่แปลงว่านไม่มีต้นผสมที่ทำไมหัวลานนิดเดียว
ศึกษาที่ไหนได้มั่งพี่หลวง
กับผมไปเปิดเล่นใน YouTube ก็ได้อย่างเป๊ะ
ยูทูบนะครับเออ
ไปแล้วเพราะว่ามันก็วิจัยมาเม็ดแล้วรัฐบาลอเมริกาก็รองรับมาก็ขึ้นทะเบียนไว้เต็ดแล้วว่าแป้งว่านไม่มีส่วนผสมที่ว่าทำให้หัวลานนิดเดียว
อ่า
แต่ว่าสำหรับคนที่แพ้นะ
ครับ ครับ
มันก็มีผลข้างเคียงสำหรับคนที่แพ้แป้งว่าน
อ่า
ก็คือแค่ว่าคอแห้งหรือว่าอยากน้ำแต่ว่าเนี่ย
อ๋อ
แต่กินไม่มีปิดไม่ไปได้เพราะมันเป็นสารสกัดบริสุทธิ์
ครับ
นะครับกินได้เลยไม่ต้องกลัวแต่ว่า
อ่าครับ
อะไรเราต้องใช้ในความพอดี
อ่า
จริงๆถ้าเราใช้ในความพอดีมันไม่ใช่ว่าถ้าเราใช้หมากมันนี่ผมเล่นโอ้โหลานไม่ใช่คือถ้าเราใช้ในความพอดี
อ่า อ่า
ก็ว่าถ้าใช้ในความพอดี
อ่า ครับ
อาหารนั้นความอร่อยของมันเพราะมันมีสูตรเขียนอยู่กลางตุ้งมัน
ครับ
ไปเลยแป้งว่านยอได้ก็ได้
ครับ
มันเขียนกลางตุ้งมันบอกเลยว่าปริมาณในการใช้ต่ออาหารเท่านี้เราใช้กี่กรัมกี่กรัมนั่นคือความอร่อย
แต่ว่านี่คือผงชูรสใช่ไหม
ผงชูรส
อ่า
นั่นแหละคือ
คนก็ไม่รู้จักแล้ว
เมื่อในหลายคนตามมาแป้งว่านคืออะไรตามมาล่วงแป้งว่านอะไรคือแป้งว่านคือผงชูรส
อ่า
รู้สึกว่าแต่แรกกันคือมันเป็นยอแป้งว่านเรือได้ผมจำไม่ได้มารู้ไหมที่ก็เหยียกแป้งว่านนั่นนะ
อ่า ผมได้ลงใจเลยไปหลวงผมว่าใจผมหลวงทุกวันนะโอ้ยหลานไม่รู้แล้วผม
ไม่นี่แหละครับผมมีบอกให้หลายคนรู้กันว่าแป้งว่านไม่มีส่วนผสมที่ทำให้หัวลานเรือได้ครับแล้วไม่มีโทษกันครับ ไม่มีโทษยกเว้นว่าเราใช้หมากมันทำรู้สึกอยากน้ำมันคล้ายน้ำแป้งว่านครับ
อ่า อันตาพี่หลวง
นั่นแหละคือเราใช้ในความพอดี
อันตาพี่หลวงเล็กบนันทีหลังผมได้หลายน้ำชงกินกับกาแฟมั้ง
บายเด่น ทำใจได้เลย เราต้องอยู่ในความพอดีเด่นเราต้องอยู่ในความพอดีถ้าหมากเกินเมื่อนี้เราแกงเนี่ยถ้าน้ำเกินหมากเกินก็ไม่ดี
อ่า
คือทุกอย่างมันต้องอยู่ในความพอดีหมด
น้ำได้สักลี
น้ำตักเล็บเรือนี่มือเราแกงต้มมันต้องตดน้ำเลยเด่น
อันเลยพี่หลวง
ถ้าว่าไม่ตดน้ำมันกินปลื้มมันกินแล้วเนี่ย
ร้อย
กินแต่เยื่อจะมา นี่ตึงตีนี่ใช้เกลือเดี๋ยวเราใช้เกลือแล้วใช้แป้งว่านแล้ว
แปลว่าแล้ว
เกลืออย่าได้นะ
คือ เกลือ
เด่นแรงมากไปไปนู่นมาตีไปไออาริกาโน่
กับอาริกาโน่นะครับ
ใส่พอได้ควินนี่ครับอย่าให้หมากแรงตอนนี้พอนะ เดี๋ยวหนังนี้ตาเยิ่มอยู่แล้ว ก็ได้พอจม นี่แหละจี้ช่วยอย่างแรงเลย งานเลยเด่น
ล่วงไปได้เร็ว เดี๋ยวคิดผล พี่น้อง หมดเด้เอ้ยเล่านี่มา ตายเอ้ยไม่ตายที่ ไป
น้อยลงเล่นไปไหนแล้ว
จิ้มเลยนี่ด้วยไหมด้วยกันไปเลย
ไอ้จัด
นี่เราเติมในหมานวดรองตึงลูกกี้เลย
เย่กองร่วง
อ๋อ
อันนี้ก็เรียก
ฮันนี่
ฮันนี่ฮันนี่สีทองบารันดองแดนใต้
น้องฮันนี่มา ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำเมรัย ไอ้ยะ
ได้ยินเสียงทันทีเลยลงเป็นตังเลยนี่ จัด
ก่อนนะ
ทำเพื่อแล้วเปิดก้อย
นู่นหมดแดงเกานะมึงหมดแดงเอาก่อน
ไอ้เปิดก้อยว่านะ
เปิดก้อย
เปิดก้อยนะ
ก้นโป้งท่านผู้ชม
มันจืนอย่างแรงเลยเด่นเด้อ ไอ้
ก้นโป้งใช่ไหมครับ
จัดตักตักตัก
เดี๋ยวเรียนตั้งนานผมเลือกกันว่าเอาให้เต็มนี่ครับ
ตับไม้เหรอ
ไม้กระโปง
โอ้ลูกโอ้นึกว่าตับ
กระโปงรักเธอ ยา นี่ตับเอาเองครับ
ล่วงล่วง เน่น ลูกกระโจมาลูกเรียกกันดังแล้วโกดังเตือนแล้วไปเลยเดี๋ยวนะ
ก้อยลาวก้อยลาวเด่น
ไม่รู้บ้องก็ไม่ใช่รู้กันนี่
ไปกัน
เลยเดี๋ยวนะ
แล้วนี่แกงโปดตำตายกินนี่จัดแล้ว
เดี๋ยวผมว่าเองเดี๋ยวผมเดี๋ยวเองปรุงอะไรมานี่
เอากัน
ก็ไม่ใจเลยเดี๋ยวจะมามันนี่แหลนดุด กับปันนี้
จะกำก่อนจะกำก่อน
เดี๋ยว เห็นเหนื่อยจังเก้าไม่กินที่ก้อยลาวไป ควักเดี๋ยวใจกันนะ
ได้
นี่ตัวตังตรงนี้กันนะ ก้อยลาวเดี๋ยวมาป่านนี้จะไต่เองมันจริง
ครับอารมณ์จริง
ยาเมนูนี้นะชิมก่อนว่า ต้มเป็ดหมดแดงนี่ว่า แม่เจ้าโจบพอดีหมูนูเสียตากูเลยไหม กลับเลยไปเลยว่า เสร็จผมแล้วเสร็จผมแล้ว
ไอ้เฮ้ยพกการดมันไปไหนเร็ว เอ้าพี่ล่วง แล้วท้าไปไหนแล้วนี่
โอ้ลูกโอ้
ฮะแล้วต้องไปชุบ
เสร็จแล้ว
แล้วตึงไหนก๊อกไปไหนเลย
เหยียดแม่มจ้าเน้น
เออนี่
เหยียดแม่ม
อะไรนี่เหรียญตุ้ม
เหยียดแม่มจ้าเน้นบล็อกประมาณเดี๋ยวเร็วจ้าเด่นเนอะ
อ่ะ ดีนะมัน
ไปเล่ไปเล่ไปเล่เล่นเล่นไปเล่ปักตั้งตึ้งเหยียดพร้อมอ่ะไอ้ไรวะ
เออไป ไป เฮ้ยวะ
ร่วมจอก่อน
เด่นเด่นเด่นตาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโรมนุไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยแล้วไปยันดิกไปเรื่อยๆยันดิกไปเร็วๆอ่ะไฮ โอ้